สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนครับ เอ้ไม่เชื่อ ยังไม่ได้ขี้เลยวะ
อีสีแดง
เปิด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาเล่นเกมมินิวอล
โบออกอาร์ต
เรามาเล่นเกมมินิวอล
เออยังไม่ได้ขี้เลยเนี่ย
น้องเราก็คือไอตัวกระต่ายนี่นะนี่ นี่คือมันเออดิ หน้ามา ไม่ได้ นี่น้องเราเอง
เก็บดอก
เฮ้ยขอเก็บดิพี่
เก็บ
นี่คือน้องเราเอง
ในที่ร้องเดา
เนี่ยเนี่ยมันเป็นกระต่ายนะมันเบียดเราอยู่เนี่ย เฮ้ยออกไปอีกกระต่าย
<laughs>
เอ้ย มันได้ไปคน
ยังได้เนี่ย
ก็ถือรีบมานะ เพื่อนออกไปออกไปไป
ให้คนอื่นว่า
น้อง โอตีอยู่ไหน
ตอมมี่
อ๋อซอมบี้ไง เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็น อย่าไปยุ่งกับผักฉัน เข้าใจไหม
ตอนนี้เราก็มาเล่นเกม Mini World Pop Art ใช่ไหม
มันจะมาแล้ว
โอติซอมบี้มาอีเห็นอ่ะอีเห็นมันมาเลย เอ๊ะโอติมันมีเวลาด้วยเราต้อง เฮ้ย ออกไปออกไปออกไป ออกไป
เราต้อง
ไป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 
ช่วยน้องฉัน
เฮ้ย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 มันตี
ด้า
แอบก่อน
เก็บผักดอก นะนะใคร
ไป
ใครหลักลาใครหลักลาอย่าต่อยเลยนะต่อย
ไปเอาไปออกไป เพื่อน
ต่อยไอ้ช่อเลยนะ นะไอ้ตาบี้
โอตีโอตี
เฮ้ย
ต่อยมัน
ช่อ ไอ้
ต่อย
ช่อ
ต่อยต่อยต่อย ให้มันต่อยเฮ้ยมันมีมันมี มีไดโนเสาร์ด้วยตีระวังด้วยระวังด้วย
จะปลุกเองปลุกอะไรดี เอ้ย นี่นะ
เอ้า
ที่เราเจอเบิร์ดชื่อว่าเบิร์ด
อุ้ยบอสบอสมา
จริงเหรอ
บอสมาจริง
แล้วป้าขบเบิดให้มันไม่ขบเบิด
บอสมาของจริงไม่ได้พูดเล่น
มาทุกคนมาดิ
บอสมาลง
ปุ้ม เราได้เบิร์ดแล้วครับ
นี่ยิงไปเลยยิงไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยโอดี เออมันตีมันตีมันตี
อืมตีตีมั่ง
อุ้ยจะตายเลือดยังเหลือเจ็ดสิบ
ก็ตายแล้วนู่นน่ะ
ยิงมันเลยติ
เก็บต่อ
โอ้ อีจะล่อมันจะล่อมันมาทางนี้มาทางนี้เออ
เกือบตายเนี่ย
มาทางนี้ทุกคนมาทางนี้
โอ้ย
ซอมบี้มาทางนี้ มาทางนี้ทุกคนซอมบี้มานี่ โอ้เราแพ้แน่นอนเลย เออเกมจบ
แต่เขายังไม่จบ
ตายอีจะช่วยโอติ โอติระวังนะ โอตินี่นี่นี่เออเออในนั้นอ่ะอันนั้นคือฐานที่เองที่แอบอยู่ตรงนั้นอ่ะ นั่น ตรงนั้นแหละติ
เฮ้ยหนูมีเลือดเต็มแล้ว โห แอบเก่งไหมล่ะ แอบ
เห็นโอติด้วย
แอบตอนแล้ว
โอติต้องไปช่วยคนอื่นก่อนเฮ้ยซอมบี้มันเข้ามาแล้วมันจะฆ่าหมดแล้ว
ชิ้นหนออะไรนะอีฟ
จริง อีเป็นวิญญาณ
โอ้ คือขี้กัดตัง เอ๊ะเห็นไหมหนูคือขี้กัดอะ
อีไม่เห็นอ่ะ อีเป็นวิญญาณได้แล้ว ไป
ไอ้ตอมมี่กันครับ
ตรงนี้เข้ามาแล้วตี
ดูกันไว้
ตีมันเลย
มันไม่ฆ่าเลย
เอาเพื่อนออกจากห้องแล้วครับ ตรงนี้ ปกติ
ร้านรถหลบได้หรือเก่ง ไม่ฆ่าแล้วโดนเฉยๆก็ขับละ
เฮ้ยโอติมีคนมา มีคนมาโอติชนะแน่เลยมีคนมา
หรือก็ชนะเข้ามังแล้วตบละ เอ้ยเกือบ
เออ
ขลบตัวเองนะขลบแต่เพื่ออะไร ก็ชนะ ไอ้ตอมมี่ไอ้ตอมมี่ไอ้ตอมมี่ เกือบตายว่ะ แล้วก็หานะ เรื่องก็ไก่ไว้เยี่ยมเยี่ยมเรื่องเยี่ยม เยี่ยมดิเยี่ยมดิ
โอ้มันเข้าไป
เรื่องอย่างมันดิ อีเอ้ยเฮ้ยเครื่องข้าบังเลยเรื่องเยี่ยม เกือบตายเหลือเหลือแค่หนึ่งอังเอ็น ฆ่ามันฆ่ามัน อ้า
ตีตายเหรอ
อืม
ที่ไหนอยู่ไหน
ตัวตรงนี้ ดูขนาดแล้ว
ไปติดกด
กด กดดอ อ่ะให้ ให้กดตรงนี้ ไม่กดอะไร โอ้ยคนนี้มานานแล้วแล้ว
เกมจบครับ
เอจบครับ
เฮ้ย ทำไมตีไม่มีเล่น เราจะมาเล่นกันแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ ดี
งั้นก็ ขอตัว
ลาไปก่อน